สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่แปดเดือนห้าปีหกแปดนะครับผม เมื่อวานนี้เข้าเป็นฮานอย วี ไอ พี ศูนย์เก้าสองเจ็ดสามเข้าเจ็ดสามสามเจ็ดเข้าเป็นตัวเน้นตัวฟัน เข้าอยู่แต่ว่าเข้าแบบน้อยๆครับผม ฮานอยเฉพาะกิจเก้าสามสี่แล้วก็แปดห้า เมื่อวานนี้หกกับห้าเข้าเข้าหก เข้าห้าแปดแปดห้านะเข้าเป็นตัวกัน ฮานอยเฉพาะกิจนะวันนี้ผมไม่ได้ทำนะผมจะเอาฮานอยกาซาดเข้ามานะ อ่ะมาเริ่ม จากฮานอยแรกครับผมเป็นฮานอยกาซาด มาลองดู งวดแรกจะเป็นยังไง ฮานอยกาซาดนะครับวันนี้ก็ ศูนย์นะทุกคนศูนย์กับหนึ่ง งวดแรกนะศูนย์กับหนึ่ง ก็จะมีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดตามด้วยหนึ่งสามกันก็จะมี ศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์หก แล้วก็หนึ่งหก วันที่แปด ตัวฟันนะครับก็จะเป็นศูนย์ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สามแล้วก็หนึ่งแปด ฮานอยแรกฮานอยกาซาดก็จบไปแล้ว ขอให้มาเนาะ มาทำเป็นงวดแรกก็ขอให้มา ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับก็จะมี ก็จะมีห้านะครับผมห้ากับสี่ ห้ากับสี่ก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหนึ่งห้าสองห้าศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็สี่ศูนย์ กันนะครับห้าเก้า สี่เก้า ห้าแปดนะห้าแปด แล้วก็ห้าเจ็ด ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้าตัวเน้นก็จะมีห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็สี่ศูนย์ ฮานอยพิเศษนะครับ จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ผมให้ห้ากับหก ห้ากับหกนะครับก็จะมีห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกแปด แล้วก็หกเก้า กันนะครับห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าเจ็ดนะห้าเจ็ด แล้วก็ห้าสาม ฟันห้านะครับตัวเน้นก็จะมีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็หกแปด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกแปดนะครับผม ฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้ว จบไปแล้วขอให้มาวันนี้ ขอให้เข้านะสำหรับสามนอยนะขอให้เข้าสักสองนอยนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะขอให้มาสองนอยก็ยังดี มานอยเดียวมันขี้เหร่เกินไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี ห้านะครับห้ากับหกนะ ห้ากับหกนะครับก็จะมีหกศูนย์ หกสาม หกสี่ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ กันนะครับ กันหกแปด ห้าแปด หกหนึ่ง หกสอง นอยนี้เน้นที่หกนะทุกคน เน้นที่หกนะฟันหก ตัวเน้นก็จะมีหกศูนย์ ตัวเน้นนะครับหกศูนย์หกสาม หกสี่ แล้วก็ห้าสาม หกศูนย์หกสามหกสี่ห้าสามนะครับผม อ่ะก็เรียบร้อยครับผมนะจบไปแล้วสำหรับฮานอยสูตรแยกนอย ขอให้มีขอให้มาต่อไปนะครับก็จะเป็นสามตัวเลขขนาดสามตัวเลขก็ยังไม่ค่อยจะมาเลยเนาะ เมื่อวานนี้ให้ให้ห้าให้เจ็ดให้สามนะมาแค่สามกับเจ็ด วันนี้ก็จะมี ห้า วันนี้ก็จะมีศูนย์นะทุกคนศูนย์ห้า แล้วก็หก อ่ะศูนย์ห้าหกนะครับผมนะ สามนอยวันนี้นะ พี่พี่ท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลขศูนย์เลขห้าแล้วก็เลขหกได้เลย หรือว่าเวลาไปซื้อก็ขอให้เน้นตัวเลขที่มีเลขศูนย์เลขห้าแล้วก็เลขหกนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ